นี่นะครับ กล้องอัดถ่ายวิดีโอจิ๋วอัดเสียงลักษณะของตัวกล้องก็เล็กประมาณนี้เท่าฝ่ามือนะครับเท่าฝ่ามือเล็กมากนะครับเล็กมาก นะครับ มาดู Product ตัวใหม่นะครับ ตัวนี้เป็นกล้อง Body Cam นะครับ เป็นกล้องพกพากล้องตัวเล็กสำหรับถ่ายรูปถ่ายวิดีโออัดเสียงนะครับ มันสามารถถ่ายรูปถ่ายวิดีโออัดเสียงได้นะครับ ตัวนี้ลักษณะมันก็จะบอกอย่างนี้นะครับ ก็มาดูกันว่าภายในมีอะไรบ้างนะครับ ภายในก็จะมีคู่มือนะครับ คู่มือการใช้งานนะครับ Body Cam ว่าเป็นยังไง ตัวกล้องก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้ แถมสายชาร์จนะครับ ชาร์จให้ C ตัวนี้สำหรับติดขอบจักรยานนะครับ การติดก็สามารถติดตรงนี้ได้นะครับ ติดตรงนี้ได้เพราะยังไงก็คือหมุนใส่ตรงนี้ใช่ไหมครับ แล้วเราก็สามารถใส่ตัวจักรยานนะครับ ใส่ตัวจักรยานได้นะครับ ตัวจักรยานตัวข้อรถต่างๆนะครับ ก็จะใส่ที่ท่านดูทีหลังนะครับ ก็ตรงนี้ใส่ลักษณะนี้ได้นะครับ ตัวกล้อง ตัวกล้องก็คือสามารถหมุนกล้องกลับหน้ากลับหลังได้นะครับกลับหน้ากลับหลังได้ นี่เป็นลักษณะประมาณนี้นี่ ว่าถ่ายอย่างนี้ถ่ายอย่างนี้นะครับว่าถ่ายอย่างนี้นะครับ ใส่ เสื้อนะครับถ่ายอย่างนี้นะครับ อย่างนี้ ตัวกล้องก็จะมีตัวType C นะครับชาร์จและดึงข้อมูลออกจาก เครื่องคอมพิวเตอร์นะครับ ตัวนี้กับกล้องหรือถ่ายรูปนะครับ ตัวนี้เปิดปิดเครื่องกล้องนะครับ เปิดปิดกล้อง เปิดปิดกล้องไงก็คือเปิดปุ๊บเนี่ย ขึ้นมาเป็นอย่างนี้นะครับนี่ก็จะเป็นการใช้งานอย่างนี้ นะครับ ตัวนี้ เปิดยังไง อันนี้เปิดวิดีโอนะครับ อัดวิดีโอ ถ้าคุณขึ้นเลื่อนขึ้นอย่างเงี้ยปุ๊บ นี่ไมค์นะครับ ไมค์เสียง อันนี้เปิดเรียกว่าเปิดไฟ เปิดไฟยังไงคือเปิดปุ๊บ เนี่ย เปิดตรงนี้เปิดปุ๊บ เปิดไฟนะครับ ตรงนี้ คือ บันทึกเสียง กดบันทึกเสียง คุณสามารถบันทึกเสียงได้นะครับ บันทึกเสียงได้ว่าเป็นยังไงอะไรยังไงนะครับ ตัวนี้ เปิดถ่ายรูป ถ่ายรูปคุณสามารถกดตรงนี้นะครับ ถ่ายรูปปุ๊บ กดปุ๊บ นี่เห็นไหม ปุ๊บ ตัวนี้คุณสามารถกดดูรูป ดูวิดีโอ ต่างๆได้ เนี่ยนะครับ ถ้าถ่ายวิดีโอก็กดมาตรงนี้นะครับ ปุ๊บ เนี่ย กดค้าง เนี่ย คุณสามารถถ่ายวิดีโอได้ เนี่ย เห็นไหม ถ่ายวิดีโอปุ๊บ กดมาตรงนี้ถ่ายวิดีโอปุ๊บ คุณสามารถถ่ายวิดีโอได้นะครับ หมุนกล้องได้ ไปตรงไหนยังไงนะครับ ถ้าไม่ถ่ายก็ปิดอย่างนี้ นี่นะครับถ้าสมมุติว่าคุณจะกลับด้านเรียกว่าจะกลับด้านกล้องนะครับกลับด้านกล้องคุณก็กดอย่างนี้ กดค้างไว้ เห็นไหม กับ ภาพกล้อง โอเคเดี๋ยวมาดูการใช้งานครับลักษณะของตัวกล้องก็เล็กประมาณนี้เข้าฝ่ามือนะครับเข้าฝ่ามือเล็กมากนะครับเล็กมาก นะครับกล้องเข้าฝ่ามือนะครับตัวนี้จะเป็นที่เสียบ memory card นะครับ memory card ใส่ไป นี่ใส่ไปปุ๊บตัวนี้เป็นปุ่ม reset เครื่องนะครับ reset ก็ลักษณะการใช้งานไม่ยุ่งยากเท่าไหร่นะครับก็ การใช้งานมันพกพาง่ายอ่ะมันตัวเล็กอ่ะเข้าฝ่ามือครับ ประมาณ10 เซน โอเค นะครับดู Product ตัวใหม่นะครับตัวกล้องส่องทางไกลจิ๋วนะครับตัวนี้เป็นลักษณะประมาณอย่างนี้นะครับสามารถเปิดหมุนได้นะครับเปิดหมุน ได้ตรงนี้สามารถใส่ขา เดี๋ยวจะมาใส่การใส่ขานะครับการใช้งานคุณสามารถเปิดตรงนี้นะครับเปิดตรงนี้นะครับ เปิดตรงนี้ปุ๊บตอนนี้จอมันคาอันนั้นอยู่ใช่ไหมครับตัวจอมันเรียกว่าตัวจอมันกลับด้านอยู่คุณสามารถกดตัวนี้เพื่อกลับด้านนะครับกด ปุ๊บนี่เห็นไหม กลับด้านอยู่นะครับตัวนี้สามารถตัวนี้ นะครับสำหรับถ่าย VO นะครับตัวนี้สำหรับถ่ายรูปนะครับถ่ายรูปกดยังไงนะครับคุณแค่กดตรงนี้ ปุ๊บถ่าย เนี่ย นี่นะครับ เนี่ย คุณสามารถกดตรงนี้อันนี้เปิดมาเปิดแสงนะครับตรงนี้กดเปิดแสงไฟนะครับเห็นไหมเนี่ย แสงไฟ นี่เห็นไหมเนี่ย นะครับ เนี่ย คุณสามารถตรงนี้สามารถถ่ายวิดีโอนะครับนี่ถ่ายวิดีโอคุณกดมาปุ๊บมันจะถ่ายวิดีโอเลยนะครับถ่ายวิดีโอ เป็นลักษณะประมาณนี้นะครับถ่ายวิดีโอลักษณะประมาณนี้ ถ้าถ่ายรูปเป็นอย่างนี้กดมาตรงนี้นะครับแล้วถ่ายรูปปุ๊บกดตรงนี้ปุ๊บ ถ่ายรูปถ่ายรูป นี่ถ้าหมุนกล้องก็หมุนมาตรงนี้ตรงเนี้ยภาพมันจะกลับนะครับคุณจะเห็นไหมภาพมันจะกลับ เนี่ยภาพมันจะกลับภาพกลับคุณก็กดตรงนี้กดค้างไว้นะครับ1 2เนี่ย มันจะกลับเองนะครับตัวนี้ ถ้าถ่ายรูปก็สามารถกดถ่ายได้ นี่ เปิดไฟ กดตรงนี้ปุ๊บนี่เห็นไหมเปิดไฟปุ๊บ เนี่ย แสงสว่าง การดูคลิป หรือว่าดูคลิปวิดีโอคุณกดตรงนี้ปุ๊บนะครับนี่กดโอเคคุณก็สามารถดูคลิปดูตรงนี้ได้ ดูวิดีโออัดรูป เนี่ย ได้ นะครับ เป็นลักษณะประมาณนี้ นะครับ นี่นะครับกล้องอัดถ่ายวิดีโอจิ๋วอัดเสียงได้บันทึกวิดีโอได้ถ่ายภาพได้นะครับ ตรงนี้ นี่ นะครับ ถ่ายภาพถ้าพูดไมค์นะครับพูดไมค์คุณจะสามารถ บันทึกได้เลยถ้าคุณเลื่อนมาตรงนี้นะครับแล้วมาเปิดปุ๊บ นี่ นะครับ กล้องบันทึกวิดีโอหมุนได้ หรือว่าหมุนตรงนี้ได้ ตรงนี้ใส่รถนะครับเดี๋ยวจะมาใส่ให้ท่านดูว่าเป็นยังไงใส่ ยังไงนะครับนี่ เอาหมุนกล้องนะครับหมุนกล้อง มาตรงนี้แล้วผมจะหมุนกล้องไปนะครับ นี่อย่างนี้ คุณก็สามารถดู ถ่ายวิดีโอได้นะครับเห็นไหม นี่ ถ่ายวิดีโอคุณสามารถถ่ายวิดีโอไปได้ ทุกส่วนทุกสายนะครับเห็นไหม นี่ เห็นไหมถ่ายวิดีโอ คุณสามารถถ่ายวิดีโอของคุณได้ สบายเลยนะครับนี่ โอเคครับ สามารถส่อง ด้วยกล้องอยู่ตรงนี้ได้นะครับนี่